โอเค สวัสดีครับโอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีอีกทีหนึ่งก็หลังจากออกมาดูเนี่ยเพิ่งเดินออกมาจากโรงเลยนะครับผม
มาจากโรงรอบพิเศษ
รอบพิเศษนะครับ เนี่ย Honey Sweet โอเคนะครับผม
Honey Sweet นะครับเป็นหนัง เกาหลี
Honey Sweet ครับผม
นะครับ
ต้องบอกได้เลยว่าปกติก็ไม่ได้เป็นแฟนเป็น FC หนังเกาหลีเท่าไหร่ แต่ก็ดูแล้วมันก็จะมีความรู้สึกก็เคยดูอยู่บ้างนะหนังเกาหลีอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็โดยตัวหนังเองเป็นไงบ้างครับพอดูออกมาละลองถามคุณบีดู
ช่วง ไม่ใช่ช่วงแรกต้องบอกว่าหน้าหนังก่อนนะครับอันดับแรกเลยก็คือว่าตอนที่ได้รับมอบหมายมาเนี่ยรู้สึกว่าแบบ
อ่าหน้าหนัง
หนังตลกเหรอคือโดยส่วนตัวแนวทางเนี่ยเป็นคนไม่ได้ชอบหนังแนวนี้เท่าไหร่นะฮะแต่โอเคก็มาทำหน้าที่ก่อนอันดับแรก
หนังตลก อืม อ่าฮะ อืม
ทีนี้พอมาถึงเนี่ยครับก็ช่วงแรกของมันเนี่ยผมไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บอกพื้นฐานเป็นคนไม่ได้ชอบหนังตลก
อืม อ่าฮะ
ฉะนั้น มันก็จะแบบรู้สึกว่าแบบ บ้าบอว่ะ
<laughs> บ้าบอนี้
ไร้สาระว่ะมันดูแบบ
อืม อืม
เออ
นิดนึงฮะ
ตลกแบบผิดที่ผิดทาง
อืมเออเออแต่มีตลกผิดที่ผิดทางนิดหน่อย
อะไรอย่างเงี้ยครับเอออารมณ์ประมาณนั้นคือแบบว่า เออสถานการณ์บางอย่างที่แบบเฮ้ยจริงๆมันควรจะซีเรียสนะนี่ก็แบบพาตลกอ่ะแต่โอเคด้วยความที่มันเป็นหนังตลกจะด่าก็คงด่าได้ไม่เต็มปาก
อืม อืม อ่า อ่าใช่แต่เป็นหนังตลกก็แต่ถ้าจะถามผมนะผมในมุมหรอกผมดูหนังและหมดก็ผมว่าเออก็แบบเพลินๆเพราะผู้กำกับคนเนี้ยผมเคยดูในซีใน
เออ
Netflix อยู่เรื่องหนึ่งอะไรนะ
อืม
ที่ไปเปิดร้านไก่ทอด
เรื่องอะไรฮะ
ที่เปิดร้านเป็นตำรวจผมจำชื่อไอ้อะไรนะ
อ๋อ ผมไม่ได้ดูแต่โอเคคุณไก่พูดเนี่ย
อ่า คุณเลยใช่ ที่บอกว่าเป็นตำรวจสายสืบว่า
เออนึกออกว่ามันมีหนังอยู่เรื่องนี้เลย
ไป เป็นคือตำรวจสายสืบแล้วก็ไปเป็นร้านไก่ทอดปลอมตัวละ
ปลอมตัวไปไก่ทอดปรากฏแล้วฮิต
ใช่ ที่ใช่นั่นแหละอ่านั่นแหละ
เออใช่ไหมอ่าอ๋อคืองานของคนนี้อ่ะ
อืม ใช่ครับผมก็ดูเรื่องนั้นมาแล้วก็โอเคแต่เรื่องนั้นตลกกว่านี้อีก
อ๋อ อืม
มันฉีกไปเลยแต่ว่า
อืม
ถามว่าพอมาเรื่องเนี้ยในช่วงต้นมันก็โอเคก็ถ้าในส่วนของผมนะ
สำหรับคุณไก่อ่ะ
สำหรับผมนะเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันแหละว่าแต่ละคนนะดูหนังไม่เหมือนกันอยู่แล้วและความชอบก็ไม่เหมือนกันอะอันนี้คือมุมนิดนึง
ครับ อืม อืม
ก็ลองต้องมาดูเองตัดสินใจเอง
อืมอืมอืม
อะโอเคแล้วส่วนอื่นๆเป็นยังไงบ้างครับของคุณบี
ก็ อย่างที่บอกครับช่วงแรกจะไม่ค่อย
อืม
โอเคกับมันเท่าไหร่นักนะฮะแต่ก็
อ่า
ช่วงตลกเนี่ยจริงๆมันยาวมากนะ
เออแต่ยาว
หนังเนี่ยประมาณเกือบ2 ชั่วโมงตลกเนี่ยผมว่าล่อไปเกินครึ่งเรื่องสักหน่อยหนึ่งแล้วล่ะ
อืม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 ใช่
นะฮะ แต่ว่าพอผ่านเส้นเรื่องมันไปได้สัก เกินครึ่งหนึ่งไปเนี่ยครับ
อืม
มันพลิกไปทางดราม่า
ดราม่าอ่าใช่อืมพลิกไปทางดราม่า
มันมีพลิกไปทางดราม่า ทีนี้พอดราม่าเนี่ยเอาโอเคความตลกถามว่ามีไหมมีแต่ลดลงเยอะ
ลดลงอืม
ดีกรีความตลกความ ไม่เข้าท่าผิดที่ผิดทางที่ผมไม่ค่อย enjoy ตั้งแต่ต้นเนี่ย
อ่าอ่า อ่า
มันเริ่มหายไป
อืม
ใจมาแล้วแล้วบอกเออเฮ้ยโอเคเว้ยเริ่มใจชื้นกับหนังเรื่องนี้แล้วว่า
อืม อ่า
อ่ะมันก็
ดูว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยมีดีของมันอ่าฮะ
มีดีของมันละ อะไรเงี้ยฮะทีนี้ไอ้ part ดราม่าเนี่ยครับมันก็แบบ
อืม
อ่ะพอมันมาแล้วเนี่ยประเด็นต่อไปก็คือว่ามันจะพาไปถึงไหน
อืม
เออปรากฏว่าจุดที่มันพาไปเออมันก็โอเคก็ถือว่า
อืมอืม โอเค
ได้อยู่สำหรับผมนะเออ
ได้อยู่ ใช่ใช่
เออ
อันนี้ก็คือพูดตรงๆก็ไม่ได้อยากให้ spoil เนื้อเรื่องหรืออะไรกันนะเพราะอันนี้ก็คือเป็นรอบสื่อรอบพิเศษหนังจะเข้าจริงวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็คือวันที่เท่าไหร่วันที่ 20 21ดิอีก2
อืมอืมอืมครับ อืม อ๋อพรุ่งนี้เหรอ
วัน
อ๋ออีกสองวันอืม
อีกสองวันอีกสองวันหนังจะเข้านะครับผม
พรุ่งนี้จะเป็นหนังแอคชั่น
พรุ่งนี้จะเป็นหนังแอคชั่นนะของซิลเวสเตอร์เข้าเรื่องเดียว
เข้าเรื่องเดียว เออ ครับ
ก็พูดง่ายภาพรวมของเนื้อเรื่องคืออารมณ์ประมาณนี้
อืม
แล้วในส่วนของตัวนักแสดงเป็นยังไง
ผมโอเคคือเป็นคนที่ดูหนังเกาหลีตาม ที่มันเข้าโรงเนี่ยก็คือดูกับทุกเรื่องแหละครับแต่ว่าเป็นคนจริงๆก็คือไม่ได้ใส่ใจกับข้อมูลทางด้านดาราเกาหลีผู้กำกับอะไรเงี้ย
อืม อ่าอ่า อืม อ่าฮะ อืมเฮ้ยดูแล้วคือเขารู้สึกว่าเฮ้ยแสดงมันดูที่บอกเมื่อกี้ตอนแรกก็คือดูโอเวอร์นิดนึง
เออ อืม
ดู overacting นิดนึง
เออคือถ้าถามชื่อนะบอกเลยผมไม่รู้จัก เออเอาจริงนะเอาจริงไม่
อ่าฮะอืมอืม
ได้พูดเล่นนะเอาไม่ได้รู้จักเลยไม่ใส่ใจมากกว่าไม่เหมือนฝั่งฮอลลีวูดที่แบบว่า
อืม อืม ผม อ่า เรารู้จักดารารู้คนไหนเป็นใครนะครับ
รู้ทันทีอะไรเงี้ยเล่าได้เป็นฉากๆว่าคนนี้เคยผ่านงานชิ้นไหนมาอะไรเงี้ยถามว่าพระเอกคนเนี้ย
อ่า อ๋อ อืม
รู้จักไหมคือรู้จักหน้าเคยเห็นเขาในงานชิ้นอื่น
อืมอืม อืม
มาบ้างอะไรเงี้ย
อืม
เออ
ผมคุ้นคุณป้าร้านขายยา
อืม
โผล่บ่อย <laughs> คุณป้าร้านขายยาที่โผล่บ่อยแล้วก็เป็นตัวขโมยซีนนิดนึง
อืม เออ ก็จะเป็นพวกตัวขโมยซีนใช่ไหมฮะเออใช่ใช่
อ่าใช่เป็นตัวขโมยซีนนิดนึง
เออ
คุณป้าร้านขายยานี่ก็จะโผล่บ่อย
ครับ อืม
แต่ก็จริงๆก็จะมีคุณลุงเจ้าของบริษัทด้วย
อ๋อเหรอฮะเออ
คุณลุงเจ้าของบริษัทหลายเรื่องนะหลายเรื่องอยู่ลองไปดูกันนะครับผม
เออเออ เป็นสายนักแสดงสมทบ
ก็ สมทบแต่ก็หลายเรื่องเห็นบ่อย
อืมที่ขโมยซีน
ก็ กลายเป็นนักแสดงสมทบที่จำหน้ากันได้อะถ้าใครเคยดูนะครับ
อ่าอ่า ครับ
ใน Netflix ช่วงก่อนที่อะไรนะผมแต่ผมเป็นคนที่เนี่ยจำชื่อเรื่องไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่
อืมอืมเหมือนกันฮะ
ที่มี
ที่เป็นหนังเกาหลีนะ
ที่ หนังเกาหลีที่แอคชั่นดังอยู่นิดนึงแต่เหมือนจะเป็นไม่ได้จำไม่ได้ซีรีส์หรือเปล่าทาง
เออ เออ
Netflix เมื่อ2-3 เดือนก่อน
อืม
ที่เป็นแบบนักฆ่าผู้หญิง
อืม
แล้วก็มีคุณลุงคนนี้เป็นนักฆ่าด้วย
อ๋อ
หรือเกมเมอร์เมื่อหลายปีก่อนเกมเมอร์ที่บอกว่าพระเอกเป็นเกมเมอร์แล้วก็สุดท้ายกลายเป็นโดนตามล่าจริงลุงคนนี้ก็อยู่ด้วย
อืม
อะไรเงี้ยลุงคนนี้อยู่แต่ผมจำชื่อไม่ได้หรอกแต่คุณหน้าลุงแล้วก็เห็นหน้าลุงก็
อืม อ่า
happy ก็โอเคเป็นสายแบบว่าเห็นหน้ากันบ่อยอะไรเงี้ยครับผม
เออเออ
ก็โดยรวมโดยนักแสดงก็ มีพระเอกตอนแรกที่ดูแสดงดูมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือดูล้นแต่สุดท้ายมันก็มีบทที่
อืมอืมอืม
support
ใช่ใช่มันก็มีเหตุมีผลที่ว่าเออทำไมถึงดูล้นดูเกินเบอร์ในพฤติกรรมในหนังอะนะครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้น อ่า ถึงเป็นอย่างนั้น อืม ก็โอเคแบบนั้น
เออ เออ
เนาะแล้วก็ถ้าพล็อตเรื่อง สำหรับผมก่อนนะในส่วนของผมก็รู้สึกว่าเกาหลีหลายเรื่องเป็นแบบนี้เล่าตั้งแต่ต้นจนจบจนยันปลายเลยอ่ะ
อืมอืม
คือมันก็เลยใช้เวลาเยอะ
อืมอืม
มันใช้พื้นที่ในการซอยย่อยแต่ละช่วงเวลาเยอะ
ฮะฮะ
ถ้าเกิดเป็นหนังเรื่องอื่นแต่มันก็มีข้อดีนะสำหรับผมก็คือมันก็เลยปูความรู้สึกให้เราอินไปกับตัวละครได้ระดับหนึ่ง
อ่า อ่า อืม
แต่ถามว่าในส่วนของดราม่า ผมเป็นคนที่ sensitive นะดูแล้วก็แบบซึ้งน้ำตาไหลได้ง่ายแต่เรื่องนี้
อืม อืม
มันแค่แบบมันเหมือนจะแบบนิดนึงแต่มันไม่หนัก
เออ มันพาไปไม่สุด
เออพาไปไม่สุด
ถึงตรงนั้นอารมณ์มันจะไม่สุด
มันไม่หนักขนาดนั้น
เออ มันไปตลกสักค่อนเรื่องแล้วอะครับอืม
เออพอมันไปตลกเยอะมันก็เลยกลายเป็นบางอย่าง
ทีนี้ ทีนี้พอความตลกที่แบบว่าค่อนเรื่องเนี่ยมันก็ทำให้แบบอารมณ์เรามันก็ ไปไม่ถึงไอจุดดราม่าที่มันพอมันพลิกมาทางดราม่าในช่วง
อืม อืม
ค่อนหลังของมันนะฮะ
อืมอืม
เออมันก็จะแบบ ตะขิดตะขวงใจอยู่นิดนึงว่าเออเมื่อกี้ยังขำอยู่เลยอะ
อ่ะ อ่าใช่
เออยังติดภาพไอ้ความล้นความเบอร์ความเกินเบอร์ของมันอยู่อะไรเงี้ย
อืมอืม แต่ด้วยความขำนี่แหละมันอยู่นิดนึง
อืม อืม
ฉากสุดท้ายอะ
อืม
ฉากสุดท้ายที่วิ่งเข้าหากัน
อืม
ไม่รู้นะในหัวมันคิดเองนะเพราะด้วยความขำของหนังเนี่ย
อืม อืม
คิดว่าจะมีรถมาชนตุ้มเพราะมันวิ่งไปเจอกันตรงกลางสี่แยก
อ๋อ ผมถ้าได้ดูเรื่องนี้นะฮะลองสังเกตดูว่า
<laughs> คิดเฉยๆ อืม
หนังเนี่ยจะมีลักษณะของการเอามุกมายิงซ้ำไปซ้ำมา
อืม
จะมีการปูไว้ก่อนแล้วยิงไปก่อนแล้วเดี๋ยวสักพักมันจะวนมาใหม่ไอ้มุกที่ยิงซ้ำสองเนี่ยครับปรากฏว่ามันได้ผลมันไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ยมุกนี้เล่นแล้วไม่ขำปรากฏว่าขำครับ
อ่า อืม ก็มาวนมา อืม อ่า ขำได้ผลอ่าใช่ใช่ใช่
ขำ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 คูณสองเลยอ่ะ
เออ
เออจากที่ครั้งแรกเอาครั้งแรกเราขำแล้วนะพอครั้งที่สองมาเฮ้ยมันยังขำอยู่
มัน อ่า เออใช่
แล้วบางทีบางครั้งเนี่ยขำหนักกว่าครั้งแรกอีก
คำหนักกว่าครั้งแรกใช่เพราะมันมีความรู้สึกมีบริบทอื่นมาเสริมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออมุกเดิมแต่ว่าเปลี่ยนบริบทเฮ้ยมันได้ผลเว้ย
อืม
เออนี่ขนาดคนไม่ชอบหนังตลกนะต้องยอมรับว่าเออเขาเอาอยู่กับมุมนี้จริงๆฮะ
<laughs> ก็โอเค อืม อ่า ก็ถือว่าโอเคภาพรวมโดยโอเคละถ้าถามผมว่าโดยความรู้สึกหลังออกมา
อืม อืม
happy แล้วก็คือหนังสไตล์เกาหลีที่คนดูน่าก่อนจะ
อืม
คลิกเข้ามาดูจองตั๋วเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าอารมณ์ไหน
ครับ อืมอืมอืม
ก็ไม่เกินจากที่เราคาดหวังว่ามันคงเป็นประมาณนั้น
ครับ
เนาะสำหรับเรื่องนี้
เออ ฮะ
โอเค
ก็ถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยเวลาดูรอบสื่อรอบพิเศษเนี่ยครับพอมันหนังมันเข้าจริงนะนิสัยผมจะไปกดดูอีกครั้ง
อืม
นะส่วนหนึ่งก็คือบางเรื่องอาจจะเออ enjoy ว่าเอออยากดูอีกครั้งอะไรเงี้ยเออแต่หลักๆเลยครับการกดหนังอีกครั้งเนี่ยคือโดยนิสัยส่วนตัวนะ
อืมอืม อ่า
กดคืนค่ายฮะ
ก่อนขึ้นก็ได้ใช่ไหมอ๋อก็ได้ดูรอบสื่อแล้วก็ไป
กดคืนค่ายครับ เออ ครับ ใช่ครับบางเรื่องกดทิ้งไปเลยฮะคือกดแล้วก็เดินกลับบ้านไปทำอย่างอื่นเลยไม่เข้าโรงด้วยซ้ำ
ไปดู อืมอืม อ้าว <laughs> ไม่เข้าลงด้วยซ้ำ
เรื่องนี้นี่
อ่ะ
ถ้าถามว่ากดไหมกดครับ
อืม
กดขึ้นค่ายแหละแต่เข้าโรงไหม
อ่า
ยังไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ใจอ่ะโอเคก็ว่ากันแต่ก็เอางี้แล้วกันนะ
เออ ยังไม่แน่ใจ เออ
เดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยการให้คะแนน แต่พูดพร้อมกันดีกว่า จะได้ไม่ดูเตรียม
เออเต็มเท่าไหร่
เอาแต่เต็ม10 อ่ะลองนึกในใจกันก่อนนะเอาแบบไม่ต้องแบบว่านับห้าสี่สามแล้วเดี๋ยวพูดเลย
เต็ม 10 นะ โอเค
จะได้ไม่ต้องแบบเอ้ยฟังของอีกคนแล้วมาคิดของอีกคนอะไรเงี้ย
โอเคเต็ม 10 อืม
อืม อ่ะ ห้า สี่สามสองหนึ่งผมให้เจ็ดครับ
หก
ก็ตามอารมณ์เนาะเพราะผม
นิดนึงนะฮะ
นิดหนึ่งเพราะผมรู้สึกว่ามีความสนุกของในสไตล์ของเขานิดหนึ่งโอเค
เออให้หก ผมให้ โอเคส่วนสไตล์ผมที่หกนี่ก็คือก็อย่างที่บอกอะครับว่ามันไป เป็น part ของความตลกซะ
อืม
เยอะซึ่งโดยส่วนตัวไม่ชอบหนังแบบนี้ก็เลย
อืมอืม อ่า ก็ลองดูต้องมาตัดสินใจด้วยตัวเอง
อืม
นะครับต้องมาตัดสินใจด้วยตัวเองเพราะว่าความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน
จริง
นี่เรานั่งกันเนี่ยเห็นไหมเราก็ยังบอกไม่เหมือนกันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเวลาดูหนังขนาดนั่งดูก็ข้างๆกัน
นั่งนั่งข้างกันเลยฮะนั่งติดกันเลย
แล้ว นั่งติดกันเลยก็สุดท้ายผลออกมาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันความชอบแต่ละบุคคลมันเป็นการตัดสินใจเมื่อกี้คะแนนมันเป็นคะแนนของผมเป็นคะแนนของคุณบี
ใช่ครับ อืม
นะครับผมเพราะฉะนั้นคะแนนของคุณเท่าไหร่คุณต้องไปดูเอา
ใช่ครับก็อาจจะมีคำพูดติดติดปากผมอยู่เสมอเวลาเขียนลงเป็นวิจารณ์เนี่ยครับคือ
เพราะฉะนั้น ครับ
หนังดีของเราไม่เท่ากันครับ
โอเคยอดเยี่ยมครับถ้าอย่างนั้นนะครับติดตามนะครับไปดูคำวิจารณ์เพิ่มเติมได้ที่
สองหมีขยี้หนังครับ
โอเคครับถ้าเกิดอย่างที่บอกเหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมไม่ได้คือผมจะอัพคลิปเลยโดยไม่ตัดไม่อะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปตอบกันในเม้นต์หรือค่อยไปใส่ลิงก์ในเม้นต์อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
ได้
สำหรับวันนี้ก็ผมถือว่าอันนี้เป็นตัวแทนของบ่นบ้านะครับบ่นบ้าวันนี้บ่นบ้าภาษาหนังคือไปดูอีกเรื่องหนึ่งด้วย
อืม อืม
แอดโก้ไปดูเรื่องของExpendable ภาค 4 แหมอันนั้นงานใหญ่นะครับผมแต่ไม่เป็นไรยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ผมก็ดูอยู่แล้วเพราะฉะนั้นยังไงเราคนชอบดูหนังกันอยู่แล้ว
ครับ อืม <laughs> ครับผมอาจจะได้พรุ่งนี้เลยครับเพราะดูจากตารางชีวิตแล้วเหมือนจะได้พรุ่งนี้เลยเออ
ก็ คือได้พรุ่งนี้เลยใช่ไหมครับถ้างั้นก็โอเคนะครับไว้เจอกันอีกครั้งโอกาสหน้านะครับเราดูเรื่องไหนแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันความรู้สึกหลังจากการดูหนังนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ
อืม ครับ อืม ครับผม
จะเรียกคุณหมีแล้ว <laughs> คุณบีนะครับคุณบีโอเคนะครับอย่าลืมไปตามดูเพจเขาด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับผม สวัสดีครับ